เพจที่ผม gaz0k นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงวิธีการหาเศษ Cosmic ให้ได้เยอะๆต่อวันนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เบื่อไหมกับการนั่งฟาร์มเองแล้วไม่เก่งสักที และยังคงเจอปัญหาอื่นอีกมากมาย ผมขอแนะนำ EditMeis Shop บริการรับฟาร์มเกม Roblox ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star และ Anime Adventure และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงบริการกด game pass เติม Robux แล้วก็จำหน่ายดีเกมอีกด้วยนะครับผม จริงๆเนี่ยมันมีมากกว่านี้เยอะนะครับผมว่างั้นเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็เหมือนต้นคลิปที่พูดไปเลยนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำเทคนิคการหาเศษ Cosmic นะครับผมสำหรับการทำ Cosmic 1ดาว 2 ดาวนะครับผมทำให้เราเนี่ยทำ Cosmic 1ดาว 2 ดาวได้ง่ายขึ้นนะครับด้วยวิธีที่ผมแนะนำในคลิปนี้นะครับผมซึ่งผมจะแบ่งเป็น 4 หัวข้อหลักนะครับผมวิธีการฟาร์มเศษ Cosmic นะครับ1นะครับผมนั่นก็คือการเลือก map ที่ถูกต้องนะครับคืออันดับแรกก่อนเลยนะครับผมคือเราเนี่ยจะต้องมีตัวที่เราต้องปั้นที่อยากจะปั้นก่อนยกตัวอย่างเช่นสมมตินะครับผมอยากจะปั้นกรอ่ะสักตัวหนึ่งนะครับผมคือเราต้องมีตัวละครที่เป็นกรตัวหลักเนี่ย1ตัวก่อนนะครับผมแล้วก็การทำขึ้น1ดาวเนี่ยต้องใช้ตัวละครเหมือนกันเนี่ย1ตัวนั่นก็คือกรอีกตัวหนึ่งแล้วก็เศษ Cosmic นะครับ จำนวน10เศษหรือว่า2 Cosmic อะไรก็ได้นะครับผมนำไปย่อยตรงตู้ที่ชื่อว่า Essence Machine ตรงนี้นะครับพอเราย่อย Cosmic นะครับผมมันจะได้เศษมานะครับผมซึ่งการทำขึ้น1ดาวนะครับต้องใช้ตัวละครหลักที่ต้องการขึ้น1ดาวแล้วก็ตัวละครเหมือนกันตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ใช้เศษ10นะครับผมตามนี้สำหรับการขึ้น1ดาวนะครับซึ่งไอ้ตรงเศษ Cosmic ตรงนี้นะครับผมที่จะมานำการหาในวันนี้นะครับซึ่งไอเศษ Cosmic ตรงนี้นะครับผมหาได้จากการย่อย Cosmic นั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผมอันนี้เป็นกราฟของทาง dev เกมนะครับผมที่เขาส่งมาให้ดูว่าอัตราการออก Cosmic เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนไม่ต้องสนใจตัวเลขก็ได้นะครับผมให้ทุกคนเนี่ยดูสีนะครับผมดูสีของกราฟนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำก่อนแล้วกันนะครับผมซึ่งเป็นถ้าเป็นแถบแนวตั้งเนี่ยก็จะบอกนะครับว่าแต่ละ map เนี่ยเป็น map อะไรบ้างนะครับผมยิ่งด้านซ้ายเนี่ยก็คือ map แรกก็คือ map Dragon Ball ใช่ไหมครับแล้วก็ด้านขวาสุดเนี่ยเป็น ล่าสุดตอนนี้นั่นก็คือ Hunter x Hunter นะครับผมสังเกตว่าสีเนี่ยมันยิ่งเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพราะงั้นสรุปได้ง่ายๆเลยก็คือCosmic ตู้Cosmic map ที่มาล่าสุดเนี่ยจะหายากกว่า Cosmic ที่ map ที่อยู่ก่อนหน้าหรือว่า map เก่านะครับยิ่ง map เก่ายิ่งหา Cosmic ง่ายนะครับถ้าไม่เชื่อ map ถ้าไม่เชื่อกราฟนี้เดี๋ยวเราไปดูในเกมก็ได้นะครับสมมติผมจะไป map แรกใช่ไหมครับปึ๊บ ไป map แรกนะครับผมจริงๆ Cosmic เนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ไม่ได้แสดงหน้าตู้เฉยๆนะครับอันนี้คืออัตราการออก Mythic นะครับผมของ map แรกก็คือ 0.63 นะครับผมแล้วผมไป map Land of Ant หรือว่า map Hunter นะครับผมจะสังเกตได้ว่าอัตราการออก Mythic เนี่ยจะค่อนข้างต่างกันนะครับคิดรัว 0.15 นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมไออัตราออกตรงนี้มันขึ้นอยู่กับหัวข้อที่2นะครับผมนั่นก็คือ luck ด้วยนะครับผม luck ตัวละครเรานะครับผมสังเกตตรงขวาล่างนะครับ ถ้า luck เนี่ยได้จากการที่เราเนี่ยครับผม ทำอัปเกรดนะครับนั่นคือ on เวลาตรงนี้นะครับผม on เวลาตรงนี้จาก1ที่แล้วนะครับผมแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือจะเป็น game pass นะครับ game pass luck นะครับก็จะมี luck แล้วก็ มี super luck นะครับผม ประมาณนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมาจากการทำทีมนะครับ ซึ่งทีมนะครับผมทีม luck เนี่ยมันจะมี perk อยู่ทั้งหมดเนี่ย3 perk นะครับไม่ใช่3 perk 2 perk นะครับผมที่ทำให้เราเนี่ยเพิ่มค่า luck ของเราได้นั่นก็คือ perk lucky นะครับซึ่ง lucky 3นะครับผมจะอยู่ที่ 14%นะครับผมแล้วก็จะมี perk หมวกลุงนะครับผมหมวกลุงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20%นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณ 20%นะครับผมซึ่งถ้าจะทำทีม luck เนี่ยก็แนะนำเป็นหาตัวละคร mythic นะครับผมมาทำ2ดาวนะครับผมแล้วก็อันนึงใส่ lucky 3อันนึงใส่หมวกลุงนะครับผมจะ boost ได้ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ โอเคมาครับผมประมาณนี้สำหรับวิธีการ ทำทีม luck นะครับผมหัวข้อที่ 3 ต่อมานะครับนั่นก็คือการที่เราเนี่ยไป AFK นะครับซึ่งการ AFK เนี่ยมีได้หลายอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเปิด client Roblox โดยตรงเลยหรือว่าเปิด Roblox ในคอมเลยแล้วก็เปิด auto click เอานะครับผมแล้วก็ปล่อยคอมทิ้งไว้อย่างนั้นไปนอนไปทำนู่นนั่นที่ไม่ต้องแตะคอมก็ได้นะครับผมหรือว่าวิธีที่ผมแนะนำก็คือการโหลด Emulator มานะครับ Emulator คือการจำลองมือถือเช่น LD Player Nox BlueStack นู่นนั่นนะครับผมมีหลายเจ้ามาให้เราเลือกใช้ก็ไปเลือกใช้แล้วก็โหลด Roblox แล้วก็โหลด Auto Click แล้วก็เปิดไข่แล้วก็เปิด Auto Click แล้วก็เปิดไปเรื่อยๆเลยนะครับวิธีใช้การใช้ Emulator เนี่ยสามารถพับจอไปทำอย่างอื่นได้นะครับยกอย่างเช่นผม AFK ตั้งไว้แล้วก็ผมก็ไปเล่น Facebook ไปดูหนังไปดูนู่นนั่นก็ได้นะครับผมทำงานกับคอมได้เรื่อยๆแล้วก็พร้อมทั้ง AFK ไปด้วยอันนี้คือวิธีที่แนะนำที่สุดนะครับผมหรือวิธีนึงก็คือการไปเช่า Cloud Phone นะครับผม Cloud Phone ก็มีหลายเจ้าเช่นกันนะครับลองไปหาข้อมูลดูนะครับ Cloud Phone ก็คือเป็นเหมือนกับการจำลองมือถือตัวเดียวไม่ต้องแบบว่าเปิดเองนะครับผมเป็นเช่าอารมณ์แบบว่าเป็นเช่าเซิร์ฟเปิด AFK อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ลองไปหาข้อมูลเขียนว่า Cloud Phone ใน YouTube ก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับการหาเวลามา AFK นะครับผมแล้วก็วิธีที่4นะครับผมนั่นก็คือดวงนะครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยจริงๆมันก็ การันตีไม่ได้นะครับผมเพราะว่าบางคนเนี่ยเปิดเป็นคืนนึงก็อาจจะได้ 5 ชิ้น 10 ชิ้น บางคนเปิดเป็นคืนนึงก็ได้ 20 ชิ้นเลยนะครับผมก็แล้วแต่ดวงของเราด้วยนะครับผมส่วนหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับผมถ้าครบทั้ง 4 วิธีนี้แล้วนะครับผมวิธีแล้วตรงไหนเนี่ยดีที่สุดนะครับผมแนะนำเป็น map นี่แหละครับผม Green Planet หรือว่า map แรกเลยนะครับ แล้วก็มา AFK ตรงนี้เลยนะครับผมตรง off ตรงนี้นะครับ ซึ่ง แนะนำอย่างหนึ่งนะครับผมการ AFK เนี่ย มันจะได้ไม่ได้เนี่ยอยู่ที่สี่อย่างที่ผมพูดไปนะครับผมแต่ว่าผมมีเทคนิคแนะนำนิดนึงนะครับผมก็คือสมมติว่าทีมของเราเนี่ยเป็นทีมที่แบบ เป็นทีม luck หมดเลยใช่ไหมครับแล้วเราเนี่ยเวลาเราเปิดไปผมแนะนำให้ทุกคนนะครับผมเปิดการตี auto ตั้งไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ปรับให้ตีทุกตัวนะครับอันนี้คือแนะนำเสริมนะครับเพราะอะไรนะครับเราต้องตีไปด้วยนะครับผมเพราะว่าคือถ้าเราตีไปด้วยแล้วก็เปิดไข่ไปด้วยนะครับผมมันจะมีเงินได้เงินเนี่ยไม่ต้องมาสนใจหรอกมันได้น้อยนะครับแต่สิ่งที่ได้พร้อมเงินนะครับนั่นก็คืออัปเกรดตรงนี้นะครับนั่นก็คือนี่ damage นะครับซึ่งไอ้ damage ตรงนี้มันจะได้จากการ กำจัด enemy หรือว่าการฆ่าศัตรูนะครับยิ่งเราฆ่าถึงจำนวนที่มันถึงเนี่ยมันก็ได้ damage ทีมไปด้วยนะครับอันนี้คือแนะนำเพิ่มเติมเฉยๆนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยวิธีการฟาร์มเศษ Cosmic ที่ดีที่สุดนะครับผมคือการมา AFK map แรกแล้วก็เปิด auto ไปเรื่อยๆนะครับผม ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับผมถ้าผมพูดตรงไหนผิดหรือว่าตกหล่นต้องขอเป็นคนด้วยนะครับผมสามารถมาพิมพ์บอกได้ในคอมเมนต์เลยนะครับผมงั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย